นี่มันอะไรกัน เช็คลายนิ้วมือไม่ได้งั้นเหรอ อาจจะถูกทำลายไว้โดยตั้งใจก็ได้ หรือไม่ก็เป็นพวกอยู่โดยผิดกฎหมาย ถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็แปลว่าเป็นผู้เยาว์เหรอ ไม่ใช่ผู้เยาว์หรอกมั้ง ดูจากตรงไหนอะคะ ฉันว่าใช่นะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติ หน้าตาคมชัดเกินกว่าจะเป็นคนเอเชียทั่วไป ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ครับ รับทราบแล้วครับ ตอนนี้หมอนั่นอยู่ไหน อยู่ที่บ้านพี่สาวฉันน่ะ ยังหาที่ไปไม่ได้เลย แล้วตรวจ DNA หรือยังล่ะ ยังเลยครับ เฮ้ย ตอนนี้รู้ตำแหน่งมันแล้ว เตรียมตัวกันได้เลย สารวัตรพัดกับสารวัตรอีไปกับฉัน ส่วนคิมกับจองไปทางนั้น เราจะล้อมไว้ทั้งสองฝั่ง รู้ใช่ไหมว่าประตูหลังอยู่ตรงไหน ไอ้เวรนั่น มันพกมีดด้วยนะ ระวังตัวไว้อะครับ พวกแก๊งเวนนี่ รู้ตัวกันแล้วหรือยังเนี่ย ทำไมมายืนเพ่นพ่านกันหมดเลย ผู้กองคิม มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ไม่เห็นออกมาทางนี้หรอ ไม่ครับ ทางนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ มันออกมาแล้วครับ คิมมันเช็คอยู่ตรงนั้นเลยนะเว้ย ไอ้เวรไปตายซะ คิมมัน ฮะ อะไรของมันวะ บันไดแม่งจะเยอะไปไหน ไอ้เวรนี่ เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ แม่งเอ้ย จะตามมาอะไรนักนะ เฮ้ย ทำตัวดีๆตอนนี้ยังทันนะ วางมีดจ้ะ ใจฉันผ่าท้องเลยไหมฮะ ฮึบชุบชุบชุบแสบดีไหมล่ะ ได้ลองแล้วนี่ งั้นรอบนี้แทงให้มิดด้ามไปเลยไอ้เวรนี่อ้าอ้าตั้งแต่นี้ไปคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การใดๆอยู่นิ่งๆหน่อยเถอะครับอ้อยแขนจะหล่นอยู่แล้ว รุ่นพี่รอก่อนเถอะ หัวหน้ากำลังมาถึงแล้วครับ โอเค งั้นมัดไอ้นี่ไว้ก่อนเลย ไอ้ชั่ว บ้องเหนียวเนี่ย จะหนีก็หนีลงข้างล่างสิวะ ขึ้นมาถึงนี่ทำคนอื่นเขาลำบากชะมัดเลยเฮ้ยผู้กองคิม มือเป็นอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ แค่ข่วนเฉยๆ แม่งเอ้ย แทงคนยังไม่พอ ยังกล้าเหวี่ยงมีดใส่ตำรวจอีก คิมไปหาหมอซะ ไม่ต้องหรอกครับ เรื่องแค่นี้เอง แค่นี้อะไรกัน ถ้าทิ้งไว้แล้ว อักเสบขึ้นมาฉันน่ะซวยเองนะ ฉันไม่อยากโดนพี่สาวนายด่าอีกรอบนะ ครับ รุ่นพี่ยื่นมือมาหน่อยครับ นี่ยากับพลาสเตอร์ครับ ไปเอามาจากไหนอีกวันเนี่ย ยื่นมือมาสิครับ <laughs> พอเถอะหน้าในทำอย่างกับฉันเป็นเด็กเลย งั้นก็เก็บไว้ทาเองนะครับ มือรุ่นพี่น่ะ ถ้ามีแผลขึ้นมาหัวใจผมคงแตกสลายเลยนะครับ เออ ขอบใจนะ เวอร์ไปละ เออ คุณลุง ยินดีต้อนรับกลับนะ คุณลุงคิดถึงไหม ลุงอีอืม ใช่ฮะ เราเล่นไดโนเสาร์ด้วยกัน พี่คนนี้เล่นสนุกมากเลย เก่งมากเลยนะคะ เขาเป็นผู้ไดโนเสาร์กระดาษ มาแล้วเหรอ <laughs> พี่ กินข้าวมาหรือยัง เดี๋ยวไปกินน่ะ งั้นขอคุยกับฉันแป๊บนึงสิ จะทำยังไงกับหมอนั่นดีล่ะ ผมฝากเรื่องไว้ที่โรงพักเข็นไว้แล้วก่อนแล้วครับ ช่วงนี้ก็คงต้องดูแลไปกันก่อน แน่ใจเหรอ หรือจะปล่อยไว้ที่นี่ก็ได้ ฉันลางานอยู่ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอก ผมฝากไว้แค่วันแรก เพราะเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาล แถมพี่เขยก็ไม่อยู่ เพราะไปทำงานต่างจังหวัดอีก ถึงจากความจำเสื่อมแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนยังไง ไม่เป็นไรหรอกถึงตอนนี้จะอยู่ฝ่ายข่าวกรอง แต่เธอก็รู้ใช่ไหม ตอนอยู่ฝ่ายสืบสวนฉันจับคนมาแทบทุกประเภทแล้วนะ <laughs> ใครจะไปรู้ล่ะ เสียดายจังเด็กๆชอบเขาออกพี่ตังห่างล่ะที่ชอบเขา ดูออกเลยเหรอ จะฟ้องพี่เขยแน่ อยู่กันมาเกิน10 ปีก็ต้องเป็นแบบนี้บ้างแหละน่าไหนก็อย่าเพิ่งรีบแต่งงานเลยนะเข้าใจไหม คุณลุงจะทิ้งผมไว้ที่นี่เหรอครับ เปล่าเราจะกลับบ้านด้วยกัน นอนที่นี่นะ วันนี้ไม่ได้นะ ใจร้ายอะแบบนี้แหละ ถึงแม่มีแฟนไอตัวแสบเอ้ยฮ่าฮ่าฮ่า คาดเข็มขัดด้วยสิ อ่ะครับ เดี๋ยวผมช่วย ฮะ หน้าเราใกล้กันมากเลยนะ คุณลุงบาดเจ็บเหรอครับ อะไรดีล่ะทำยังไงดีเลือดออกแล้ว แค่ถลอกนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก เจ็บมากไหมครับ ก็บอกไงว่าไม่เป็นไร อ่ะ กลับบ้านกันเถอะครับ ว่าไงนะ ยังหาไม่เจออีกเหรอ ครับ ตอนนี้ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปค้นหาด้วยแล้วครับ อย่าแจ้งตำรวจไม่จำเป็นต้องให้เรื่องนี้ไปถึงหูนักข่าว ไม่ว่ายังไงก็ต้องหาให้เจอ ฮะจัดถมถ้ำภูเขาก็ต้องเจอให้ได้ กลุ่มเซฮวาประธานชเวซึงกิว อ๋อ นั่งคุยกันก่อนสิคะ จะยืนทำไมกัน ทานชาสักถ้วยสิคะคุณอี ครับ ขอบคุณครับคุณผู้หญิง ว่าแต่อาการนอนไม่หลับช่วงนี้ดีขึ้นบ้างไหมคะ พอทานข้าวเย็นเสร็จ ฉันโทรหาเขาแต่ไม่รับสายเลยนะคะ วันจุนของเราน่ะอยู่ที่วัดสบายดีใช่ไหมคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนที่3ก็จบลงแล้วนะคะ คือแบบว่าพอของเราเนี่ยอย่าเป่าแผลให้กับ นอของเรามากเลยนะคะทุกคนเฮ้ยแต่นอของเราตกใจไง และแบบ แอนรู้สึกว่าพอของเราเนี่ยจะเป็นโรคแบบนอนไม่หลับนะคะทุกคนโอ้โหน่าเห็นใจอยู่นะคือแบบนอนไม่ได้เลยอ่ะทุกคน โอ้ยโอเคแล้วค่ะทุกคนมารอลุ้นต่อไปนะคะว่าพอไปอยู่กับโนแล้วจะเกิดเรื่องวุ่นๆอะไรอีกนะคะวันนี้แอนขอลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย